แมงกะบี้เราได้ที่ใหม่แล้วไปดูที่ใหม่กันแล้ว
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เบบี้บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี นะครับมาดูที่อยู่ใหม่ นะครับของแมงกะบี้ นะครับผม เอาละครับนี่คือที่อยู่ใหม่นะครับ นี่เสาไฟก็อยู่ตรงนี้เลย นะครับ อ่านะครับนี่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ของครูวันชัยนะครับทุกคน นะครับดวงได้สมพรมมาเจอกัน นะครับแบบว่าไม่รู้จักกันมาก่อน นะครับไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับแล้วก็ได้มาพูดคุยกันเรื่องที่เรื่องทางนะครับ ก็สรุปนะครับแมงกะบี้ ก็ได้เช่าที่ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าเอ็มเดอร์จะทำเป็นสัญญารายปีเลยนะ นะครับสัญญารายปีเลยนะครับผม ก็จุดตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ ก็เดี๋ยวครูวันชัยเขาจะเอาอ่าดินลูกรัง มาโถมตรงนี้แล้วก็เกลี่ยเป็นบริเวณที่จะตั้งบ้าน อ่าซึ่งเอ็มเดอร์เนี่ยเขามีตู้ อ่า บ้านน็อกดาวน์อยู่ ก็จะเอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งไว้เลยใน เอฟ ซี นะแล้วก็ เอาอ่า หรือ โครงลงรถมาที่เป็นไม้ไผ่กับสังกะสีเนี่ยเอามาทำโรงรถด้วย นะครับแน่นอนครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่ใหม่ นะครับ เอฟ ซี ดูไว้นะครับตอนนี้ยังมีหญ้าอยู่แต่ว่า หญ้าไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าตัดมันก็ เอี่ยมแล้วนะครับ ก็คืออ่าผมก็ได้คุยกับเอ็มเดอร์แล้วว่า เราจะตั้งบ้านนะครับ เอาไว้ อ่าตรงจุดบริเวณนี้ครับผมนี่ จุดบริเวณนี้นะครับ เราจะไม่ไปข้างใน นะครับ เพราะว่าผมก็บอกครูบัญชัยแล้วว่าผม ใช้เนื้อที่ไม่เยอะนะครับ เอาแค่ตรงต้นมะม่วงเนี่ย นะครับ เอาแค่ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็มีสวนนะครับ มีมะม่วงนะครับ มีกล้วย นะครับ ผมมีกล้วย ตัวนี้เป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงเขียวเสวยนะครับ ซึ่งครูวันชัยบอกว่า มะม่วงเขียวเสวยเนี่ยดกมากนะครับ แต่ว่าเสียดายมันหมด มะม่วงแล้ว แต่ว่ารอปีหน้านะ นะครับ รอปีหน้า แน่นอนครับ เอฟ ซี ครับ มีมีต้นไม้เนี่ย นะครับ มันก็ต้องมี ที่นั่งนะครับ ซึ่งหน้าบ้านของเอ็มเดอร์เนี่ยมีอันนั้นอยู่ โต๊ะหินอ่อนนะครับ สีชมพูก็จะมาตั้งอยู่ใต้นี่แหละ เอาไว้นั่ง ในร่มกัน แล้วก็แน่นอนครับ มีซุ้มซุ้มไม้ไผ่มีแน่นอนครับ นะ เดี๋ยวซุ้มไม้ไผ่ก็ตามมาอีกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะวางแบบใหม่นะครับ โอ้ เพื่อนบ้านเยอะครับ เอฟ ซี นะครับ เพื่อนบ้านเยอะนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำความรู้จักนะครับผม ก็ เดี๋ยวค่อยๆรู้จักกันนะ เพราะว่า เราก็เพิ่งจะได้ที่อยู่ใหม่ แต่ว่าตอนนี้ อ่า ยัง อ่า เพิ่งเริ่มคุยกัน นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยมันใกล้เสาไฟฟ้าครับ ที่ของครูวันชัยเนี่ย เดี๋ยวเขาขอไฟมาลงได้ ส่วนน้ำประปามีอยู่แล้ว น้ำประปามันอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต่อ ต่อจากท่อแล้วก็ต่อ ต่อเข้ามาหาในตัวตัวบ้านก็ได้แล้ว นะครับ อุ้ยกล้วย กล้วย นี่นะครับ กล้วย กล้วย อุ้ยกล้วยอ่ะ กล้วย อือหือ นะครับ เจอกล้วย เอาเอ็มเดอร์ไปไหนมา
ตามหาคุณนี่แหละ
เป็นไงบ้าง
อ๋อ ชอบ
อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
เนี่ยมีกล้วย มีหัวปลีกล้วยด้วย
ปกติเอ็มเดอร์ก็กินกล้วยอยู่แล้วนะ
ก็ก็ เนี่ย ผลิตภัณฑ์อันนี้เอามาทำกล้วยเบรกแตกหรือกล้วยตากอะไรได้หลายอย่าง
อืม ของผมนี่ชอบกินมะม่วงอยู่แล้วนะ ขอมะม่วงนะ แต่มะม่วงหมดนะ
ก็ชอบกินมะม่วงด้วย
อืม ใช่แล้ว
กล้วยก็ชอบกิน
แน่นอนครับ ที่นี่ผมจะ ทำทุ่งดอกไม้แน่นอน คือตกแต่งบริเวณทางด้านหน้า นะครับผม
ก็แล้วแต่คุณ
ใช่แล้ว เพราะว่าเราจะต้องยกบ้านน่ะมาใกล้ๆประมาณตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะได้มีบริเวณตรงข้างหน้าบ้านแบบมันตกแต่งได้
แต่ว่าตรงใต้ต้นเนี้ย
อ่า แน่นอนครับ
จะเป็นที่นั่ง
ที่นั่ง
อืม
แล้วก็เป็นซุ้มด้วย
ซุ้มซุ้มเอาไว้ถัดไปอีกไหม
อืม แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่เลยก็คือเราวางได้หลายมุม
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่า อ่า มีแขกมาหาหรือ เอฟ ซี อยากจะมาหาเรา
ค่ะ
เรายินดีต้อนรับ
ใช่
นะครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่ติดตามเรามานะ
ค่ะ
เพราะเราเป็นอิสระแล้ว นะครับเราไม่ขึ้นตรงกับใครแล้วนะครับเราก็จะทำคอนเทนต์ของเรา นะครับนี่
ชอบมากเลยมันเป็นธรรมชาติมีนาด้วยมีปลาด้วย
ใช่แล้วนะครับ เอ่อเอ็มได้ไปดูนามาแล้วใช่ไหม
ก็ไปดูด้านข้างเนี้ย
อ๋อโอเคผมยังไม่พา เอฟ ซี ไปดูนาเลย
อ่า
นะครับ
ไหนคุณ
ไปไปเดี๋ยวพาไป
บ้านเราจะตั้งไว้ไหน
เอ่อนี่ครับประมาณตรงนี้
อ่ะประมาณตรงนี้นะ
ก็ลงรถก็ตรงนี้
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค เวลาเดินทะลุมันจะเดินทะลุมันนี้ได้ จะได้ไม่ติดตัวบ้านนะครับ ข้างหน้าก็ ข้างหน้าก็จะเป็นทางมานะ เอฟ ซี นะนะครับเป็นทางมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ผมจะทำซุ้มครับ ซุ้มดอกไม้ที่สวยเลย
อืม
ตกแต่งให้แบบว่าเป็นจุดเช็คอินได้เลย เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ไปดูในนาแล้วก็ปลานะฮะ ซึ่ง เอ็ม ดี ไปดูเมื่อกี้แล้วนะครับ
ใช่
เนื้อที่ก็กี่กี่ไร่นะ
อ่าสามไร่กว่า
อ่ะสามไร่กว่านะครับแต่ว่าผมใช้แค่นิดเดียวนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เต็มจำนวน อันนี้ก็เป็นนาข้าวของครูวันชัยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่เรานี่แบบโอ้โหได้ครบเลยนะ
มีนา
ทั้งไร่นาทั้งเดี๋ยวทำ
ในนามีข้าว
ปลูกดอกไม้ แล้วก็มีปลาด้วย
ในน้ำมีปลา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
จริงๆมันมีบ้านหลังเก่านะแต่ว่าเราเราไม่ได้อยู่นะ
ค่ะ
เออเราไม่ได้อยู่ครับเดี๋ยวหลอนครับเดี๋ยวหลอน
เรามีบ้านของเรา
เออ
มีป่าไผ่ด้วย
ใช่แล้ว
คิดดูคุณ
โอ้โห
อ่า คุณชอบไผ่คุณก็ได้ไผ่ได้สิ่งนั้น
ไม่แน่นะครับเรามาอยู่หลังแรกเนี่ย อาจจะมีโฮมสเตย์หรืออาจจะมีรีสอร์ทที่นี่เกิดขึ้นก็ได้
อ้าว
ต้องรอดูอนาคตก่อนอ่าเราดูอนาคตยังบอกไม่ได้ ว่าจะมีไหม เพราะว่าผมจะเป็นสื่อ อ่าทำให้คนรู้จักการท่องเที่ยวนะครับที่นี่บ้านโนนหอมนะครับ อันนี้เราจะพาไปดูสระน้ำ นะครับดูสระน้ำม้าก็ยังไม่ผุหรอก เดิน โอ้โห
เนี่ยบ้านบ้านผุแล้วตรงเนี้ย
โอ้โหนะ เอฟ ซี อันนี้เป็นบ่ออ่าเป็นสระนะครับ
นี่ก็มีไผ่
สระปลานะครับของครูวันชัยนะครับโอ้โห นะครูวันชัยนี่เหมือนแบบว่า มีสถานที่มาให้เราโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย นะครับ
มีที่นั่ง
อืม
เราจะซื้อมาวางไว้เพิ่มก็ได้ไอ้ตัวเล็ก
อ่าจริงๆถ้าจะทำที่นั่งก็แนะนำให้เป็นหินอ่อนอ่ะเพราะหินอ่อนอ่ะเหมาะ
ๆอ๋ออันเล็กๆก็ได้ที่ที่วาง
อยู่ทนใช่ครับ
ริมเนี่ยค่ะริมสระนะ อันนี้มีชิงช้าเก่า
แต่ว่ามันคือเสน่ห์มันต้องทำสี
อ่าชิงช้าเก่า
อืม
เขาก็จะมี กระชังเหรอ
นี่ครับ เอฟ ซี ครับก็
อุปกรณ์
อันนี้ก็เป็นเนื้อที่ของ
อุปกรณ์จับปลา
อ่าครูวันชัยนะครับ ซึ่ง แมงกะบี้กับเอ็มนะครับ ก็ได้เช่าที่นี่นะครับ ตกลงเช่าที่นี่ แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์กันที่นี่นะฮะ ก็คือเราเนี่ยสามารถถ่ายได้หมดเลยนะ
ได้หมด
คือถึงแม้ว่าเราจะเช่าแค่นู้นนะ
แค่นั้นนะมีอีกมีอีกที่ไปได้อ่ะ
ฮะ มันมีเยอะเลย
มีมีมีปลามีป่าด้วย
ใช่แล้วครับ มีป่าด้วยนะ
ก็คือไปได้หมดค่ะ
ใช่แล้ว อันนี้คือโหปลาเยอะนะ นะครับ ปลาเยอะมาก
มีป่าเห็ดด้วย
อืม
อืม แล้วก็มีที่ฟิล์มเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะริมแม่น้ำด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องติดต่อติดตามคลิปถัดไป
อ่า เอฟ ซี ครับ แน่นอนครับ คอนเทนต์ใหม่ๆ เอฟ ซี ได้เห็นอะไรใหม่ๆ แปลกๆ แน่นอนครับทุกคน นะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับที่ เอฟ ซี ติดตามแมงกะบี้มา แมงกะบี้พาบินมาถึงโลกกว้าง ดินแดนแห่งนี้ เป็นดินแดนที่ขาวสะอาดนะครับ เป็นดินแดนแห่งความสุขนะครับผม นะฮะ ก็ เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็ดวง เขาเรียกว่าธรรมะจัดสรร นะครับ ไม่น่าเชื่อนะ ผมจะได้มาถึงจุดนี้นะครับผม เป็นว่าเพราะบุญกุศลที่ทำมานะครับ ดูนกกัน เอฟ ซี ดูนก ดูนกครับ ดูนก นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับผม เนื้อที่สามไร่ใน เอฟ ซี นะครับ เยอะนะครับผม โอ้โห ก็คือว่าอย่างนี้ครับ ครูวันชัยแบ่งซีกนี้เป็นนาหนึ่งแปลง แบ่งซีกนี้เป็นสระหนึ่งลูก นะครับ ซึ่งลงตัวนะ แล้วก็ ข้างบนก็เป็นที่ ทำที่ไร่ก็ได้นะครับ ปลูกอะไรก็ได้ เห็นเมื่อก่อนครูวันชัยบอกว่าปลูกถั่วฝักยาว ปลูกแตงกวาครับ แต่ตอนนี้ครูวันชัยที่เยอะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะมาทำทุกที่ได้
อืม
พวกเราก็เลย มาเช่าเป็นอาณาจักรนะครับผม
ว่าเดี๋ยวแมงกะบี้อยากปลูกถั่วก็ปลูกสิ
นะฮะ ได้แน่นอน ปลูกแน่นอนครับ เพราะผมชอบกินถั่วฝักยาว
อ่า อ่าคุณชอบกินถั่วฝักยาว
ชอบกิน ชอบกินแตงกวา แล้วผมจะปลูก
ทีนี้
ถั่วดำด้วยครับ
ทีนี้มีที่สมใจแล้ว
อ่า ครับ ผมจะปลูกถั่วดำด้วย
อ้าวถั่วดำด้วยเหรอ
ใช่ครับ ถั่วดำครับ
อืม ยังไงเนี่ย
อ่า คือผมชอบถั่วดำเนาะ มา เดี๋ยวพาไปดูบ้านครับ
อืมคุณชอบพูดให้ฉันใจเสียเรื่อยเลย
นะครับผม เอา ถั่วดำต้มน้ำตาลอร่อยจะตายห่านะครับ
เออ
แซ่บ ถั่วดำข้าวเหนียว
เดี๋ยวถ้าเพื่อนผู้ชายมาดิฉันเนี่ยจะไม่ให้เข้าบ้าน
มา นะครับ
ฮะ
แมงของผมไงแมงกะพรุนไง
เดี๋ยวต้องตัดสินใจก่อนนะ
<laughs>
อ่าตอนนี้เนี่ย
เออ แมงกะพรุนแมงกีซอนไงผู้ชายอ่ะ <laughs> เออ
เออตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องต้องสกรีนก่อน
เอาสกรีนก่อนเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้แมงสองตัวมารายงานนะ
อืมต้องรายงานตัวผ่านเอ็มเดอร์เท่านั้น
นะครับเอามารายงานตัวก่อนนะฮะ อ่าต้องต้องมีการตรวจค้นร่างกายก่อนนะครับผม
ไม่
หืม
ไม่ผ่านดิฉันเข้าบ้านไม่ได้
เอาเหรอ <laughs> อ่าไม่ไม่ผ่านเอ็มเดอร์เข้าไม่ได้นะครับแมงกะพรุนแมงกีซอนนะฮะคุณต้องรายงานตัวเด้อ
ใช่ ถูกต้อง
นะครับผม อันนี้ต้นอะไรเอ็มเดอร์รู้จักไหม
อันนี้เหรอ
อืม
เออเคยเห็นอยู่แต่ว่า
คืออะไรอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
ใบมันเป็นอย่างเงี้ย เอฟ ซี ครับต้นอะไรครับ
เออ อะไรกระถินน่ะกระถิน
หึกระถินเหรอ
อ่า
กระถินป่า
อ่ากระถินกระถินใหญ่อ่ะ
เอาเหรอ
ใช่มันมันจะแบบมีฝัก นี่ไง
อ๋อ โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ก็เหมาะเนาะ นะครับเป็นร่มเงาได้เลย เอฟ ซี นี่นะครับ เป็นร่มเงาได้เลยนะครับ อ่า
มันยาวใหญ่ยาวไม่เท่ากัน
คือวันนี้รู้สึกว่าโล่งใจมากเลย เอฟ ซี ได้ที่อยู่แล้วแล้วก็ได้เจอคนใหม่ๆนะครับได้เจอสิ่งใหม่ๆซึ่งทุกคนก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเหมือนผม
ค่ะ
นะครับ ครูวันชัยเขาก็แบ่งลงตัวนะ
แบ่งตัว
ฝั่งนี้เป็นทุ่งนา
ทุ่งนาค่ะ
ฝั่งนี้เป็นสระน้ำ
ฝั่งนี้เป็นสระ
แล้วฝั่งนี้ก็เป็นเนื้อที่เอาไว้ใช้ประโยชน์
ค่ะ
ไปเราไปดูสำรวจดีกว่า
ไป
อ่า เอฟ ซี ครับอยู่ในช่วงของการสำรวจบ้านนะฮะ มันเป็นบ้านเก่านะ เฮ้ยแต่แต่ว่ามันมีร่องรอยของไฟฟ้าอยู่อ่ะ
อืมเขาบอกมีไฟฟ้า
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมไปดูห้องน้ำมามาดูห้องน้ำอ่ะ
จะเดิน แต่ว่าตอนนี้บ้านเก่าแล้วยังไม่ได้ทำ
เอฟ ซี ครับอันนี้เป็นบ้านหลังเก่านะครับซึ่งผมไม่ได้อยู่นะนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี เข้าใจว่าเอ้ยแมงกะบี้กับเอ็มเดอร์มานอนตรงนี้หลอนเลยนะ นะครับแต่ว่าห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะ จะ โหบ้านบ้านรู้สึกว่ามันจะพังเยอะแล้วนะ
พังเยอะ ไหนดูห้องน้ำ
ไม่แต่แต่ดีนะเป็นนั่งราดนะ
อืม
เดี๋ยวลองราดน้ำดูสิ เผื่อบางทีปวดท้องเราก็ได้มาเข้าได้ดูสิลงไหม
ส้วมซึมก็น่าจะได้อยู่ได้ไหม
ได้ครับ
เผื่อฉุกเฉิน
เรียบร้อยกรอกลงจบ ใช้ได้
ใช้ได้
ครับใช้ได้ครับผมก็คือ เนี่ยอย่างบางทีเรามา ถ่ายคอนเทนต์กันเราปวดท้องหรือว่าปวดเข้าน้ำก็มาเข้าได้แต่ว่า เดี๋ยวทำความสะอาดหน่อยเนาะ
อืม
แต่คือน้ำเราก็ เอาจากในในสระน้ำก่อนก็ได้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวตักน้ำในสระมา
จริงๆตรงนี้ก็จะจะเดินประปากับไฟฟ้าอยู่
ใช่ครับ
เพราะว่าคุยคุยแล้วเดี๋ยวต้องรอให้ เจ้าของที่เนี่ยคือเตรียมเตรียมการให้เรา
อ่ะ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านนะครับ พาไปดูบ้าน
ไผ่ไผ่ต่อไผ่
มาพาผ่านกันเหรออ่ะ
อ่าฮะ
เอ็มเดอร์บอกป่าไผ่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูในบ้าน
ใช่
นะครับ
นี่ไงเพราะว่ามันจะเห็นสัตว์
โอ้เนื้อที่มันใหญ่มากเลยเนาะ แต่ก่อนมันต้องมีคนอยู่อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันขึ้นไปไม่ได้แล้วผมดูลักษณะมันจะพังแล้ว
อ่ามันก็ผุมากแล้วค่ะ
ใช่ดูภายนอกก็รู้ว่ามันผุมากแล้ว
มากค่ะปวกปวก
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไผ่ดีกว่าเอ้าไอ้ตรงนี้ก็มีสระเหรอ เอฟ ซี ครับข้างในมีสระอีกอะนะครับ
โอ้มีดอกไม้ด้วย ดอกมะลิอันนี้เอาไว้ทำขนม
อืม ไม่ใช่ดอกมะลิ
ดอกพุด
ต้นพุธ
อ่าพุดผิด
พุธครับพุธ
พุดนะคะ
ไม่ใช่มะลิมันคือพุธครับ
อ่าลืมลืม
อันนี้แหละที่เขาเอาไว้ไหว้พระเอาไว้ทำบายศรี
ค่ะ
อุ้ยแมง
ตั๊กแตน
แมงมาอีกแล้ว เอฟ ซี เขียวๆ เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย อ่ะนี่นะครับ
ตั๊กแตน
อ่าเจอเพื่อนครับ เอฟ ซี กลุ่มแมลงครับมดมด นะครับมดก็มาแมงก็มาแมลงก็มานะครับนี่ครับ มันเขียวนะ
เขียว
ใช่
เนี่ย
นี่ครับดอกพุธนะครับ เฮ้ยหน่อไม้ มีเปล่าไม่มี
มีหน่อไม้ ไหม
ยังยัง โอ้โห เอฟ ซี ครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ที่นี่เนี่ยสุดยอดครับแล้วอันนี้ไผ่
มีเห็ดด้วยเห็ด
อ่าต้องดูนะ เอฟ ซี อ่าเอ็มเดอร์มันกินได้หรือเปล่า นะครับ
ดูเห็ดไม่เป็น
มันมันดมดมกลิ่นแล้วผมว่าไม่น่ากินได้ อ่าอันนี้เป็นไผ่ไผ่เลี้ยงนะครับใช้ไผ่ตรงแต่ว่าไผ่พวกนี้ยังอ่อนอยู่ครับยังยังไม่สามารถที่จะ ตัดมาใช้งานได้ตัดใช้งานได้แต่ว่ามอดกินครับ
อืม
ผมในฐานะที่ผู้รู้นะฮะนี่
มันยังมันยังไม่แก่
แก่ๆมันอยู่ข้างในครับ มันอยู่ข้างใน
อืม ข้างนอกนี้ก็คือไม่ได้ อ่อน
โอ้โหตรงนี้เป็นสระน้ำนะทุกคน โอ้โหอาณาจักรใหม่พวกเรานะครับ
ข้างในก็มีสระ
ตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับทุกคน แล้วก็มีต้นไม้มีป่าไผ่ขึ้นล้อมรอบ นะครับ
อืม
โหถ้าเกิดว่าไม่มีไม่ไม่มีสระน้ำนะใหญ่กว่าเดิมอีกนะ
ใช่
เออไม่เป็นไรมันมันมีสระแสดงว่าเขาต้องการดิน
อืม
ขุดสระเพื่อที่จะเอาดินจากสระเนี่ยไปถม นะครับ โอ้โห
ก็โอเคนะ
เอฟ ซี เป็นไงบ้างครับชอบไหมอาณาจักรผม
ใช่ดูร่มรื่นดี
ใช่ฝั่งนี้ก็ร่มรื่นนะ
ต้นไม้ก็
ต้นต้นไผ่ก็มีไว้ใช้งานนะครับ
มี นะ
เนี่ยมีไว้ใช้งานนะครับ
ต้นใหญ่ก็มี
อือหือ
อ่ะ
แล้วก็เราส่องไปข้างนอกเนี่ยเนื้อที่ใหญ่มากเลยนะสามไร่อ่ะ
ค่ะ ยาย
ก็บอกแล้วเราเราอยู่แค่ไม่ไม่ถึงครึ่งงานด้วยนะ ที่เราอยู่นะไม่ถึงครึ่งงานนะ เอฟ ซี เพราะว่าบ้านมันก็หนังหน่อยเดียวเนาะ ก็อยู่แค่พออยู่ครับส่วนตรงเนี้ย ครูวันชัยจะทำอะไรก็ตามแต่เลยเนาะ เพราะว่าเป็นที่ของครูวันชัยเราก็ขออาศัยแค่บางส่วน นะครับผม
ก็ ได้
ครับก็เดี๋ยวเราแนะนำครูวันชัยว่าควรจะทำอะไรดีในอนาคต นะครับ ไปเราไปดูบ้านกันเป็นยังไง โอ้ต้นไม้นกร้องโอ้โห
อือฮึ
เฮ้ยมีมะพร้าวเอ็มเดอร์ โอ้โหมะพร้าวน้ำหอมด้วย
จริงเหรอ
จริงครับโอ้โหหวานอุ๊ยตกใจ นี่อะไร
โอ้มะพร้าวน้ำหอมด้วย
เอฟ ซี ครับมีมะพร้าวน้ำหอมครับแหม
เอาปีนเลยแมงกะบี้
ยังยังยังไม่พร้อมวันนี้ไม่น่าจะใช่นะ นะครับเดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้ เอฟ ซี นะครับนี่มะพร้าวน้ำหอมนะครับทุกคน อื้อหือ นี่ครับมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ตายแล้ว
โอ้โหหลายลูกด้วย
เยอะเยอะ หลายลูก
อันนี้เป็นตัวบ้านนะครับแต่ว่ามัน มันผุมันจะพังอยู่แล้วแต่ว่ามีเปอยู่นะแล้วก็มีใต้ถุน นะครับมีมีมีเปใต้ถุนนะครับผม แต่ตัวบ้านไม่ขึ้นไปเพราะว่ามันผุแล้วนะ
อืมมันเดินไม่ได้หรอก
อืม
ชอบตรงที่มันมีกากกล้วยมีใบกล้วยเนี่ยไว้ทำขนม แอดแมงยังไม่เคยกินฝีมือทำขนมของแอดเอ็ม
ครับ ครับ นี่นี่โอ้หลังคาทะลุแล้ว
อ่า โอเค
ก็นะครับเป็นเป็นบ้านเก่านะครับแต่เราก็ไม่เคยถามครูวันชัยนะว่าหลังนี้เนี่ย คุณวันชัยเคยเคยได้มานอนไหมนะครับ
ก็คงเคยมาแหละ
ต้องต้องนอนแหละเนาะ
ไม้มันผุ
นี่ครับ เอฟ ซี มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันมันเป็นแบบนี้มันจะพังแล้วนะ เออ ไฟมันมีไฟนะแต่ว่า อ่าไฟอันนี้เนี่ยเขาเขาเขา
เขาน่าจะถอดออกหลายปีแล้ว
เขาน่าถอดออกแล้วแหละ
ค่ะ
นะครับผมก็ไม่เห็นมีมีต้นขั้วนะ
แต่ก่อนคงเคยอยู่ ใช่แต่ก่อนคงเคยอยู่
คงคงจะพ่วงสายมาหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
นะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้ขอไฟนะ
ค่ะ
อืม นะครับผมนี่
อืม
โอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบอุ้ยอุ้ยผมผมตกอะไรครับ
เฮ้ยระวัง ตกหลุมนี่ไง
ตกหลุมโอ้โหตายแล้ว
ว้ายตกหลุมรัก
โอ้โหตายแล้วนะครับเกือบเอาไม่รอดนะฮะ เฮ้ยแต่ตรงนี้ร่มนะ เนี่ยจริงๆเวลาพักก็หาอะไรมาปูอย่างนี้นั่งอย่างนี้ก็ได้นะ
ได้
เย็นเลยนะทุกคนเนี่ยมันร่มนะครับเนี่ย
เออเสื่อสาดน้ำมัน
อืม
ค่ะ
จะได้เป็นแค่ไม้ไผ่ก็ work นะ
ได้
แค่ไม้ไผ่ให้เขาให้เขามาส่งเนี่ยแล้วก็มานอนเล่นนะครับ
ได้หมด
โอ้
อืม
เสียดายนะคือบ้านบ้านพื้นมันมันมันพังแล้ว นะครับถ้ามันไม่พังเนี่ยมันได้ใช้ประโยชน์อยู่แต่ว่ามันพังแล้วอ่ะ ก็เลยมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วนะทุกคนนะครับ
อืม แหลม
ผมว่าคุ้มค่านะที่ เอฟ ซี รอคอย
อือฮึ
เพราะวันนี้เราอาจจะลงคลิปช้า แต่ลงไปแล้ว เอฟ ซี ยิ้มตามกันแน่นอน
อืม
นะครับเพราะว่าเราได้มากันแล้ว และมันมันมาแบบว่าเกินฝันนะ ไม่คิดว่า
ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะบ้านหลังนี้
โอ้ชอบชอบเลยอ่ะ
อืม
นะครับชอบเลยที่ตรงเนี้ย
ชอบเลยใช่ไหม นะ
นะครับ
อ่ะยิ้ม เย่ <laughs>
อ่ายิ้มครับผม นะครับ
อ่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินกลับที่รถดีกว่าเราต้องมาโหลดคลิปอีกคน
เนาะ ใช่โอเค
นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ไป
ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะแล้ว
เดี๋ยวกลับแล้ว เอฟ ซี นะ
คอยดูว่าเดี๋ยว
ไปแล้วนะ
มีอะไรเยอะแยะมาก
อืม ดีจังเลย เอฟ ซี เนาะนะครับ เป็นที่ที่เหมาะสม นะครับเป็นที่ที่แบบว่าเหมือนมันรอคอยเจ้าของอยู่ รอคอยคนที่จะมาพัฒนาอยู่ก็ ถูกคนแล้วแหละ นะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวแมงกะบี้ฟิล์มอยู่เนี่ยแน่นอนครับผมจะค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำค่อยๆทำนะครับผม ชาวบ้านเขาก็เก็บ ผักริมรั้วกัน นะครับน้องหมาก็วิ่งเล่นนะฮะ กว้างขวางเลย เอฟ ซี นะ นะครับ กว้างขวางมาก แน่นอนครับ ถ้าแมงกะบี้กับเอ็มมามาอยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าในอนาคตต้อง ผมอยากให้ครูวันชัยเนี่ยสร้างเป็นโฮมสเตย์หรือว่ารีสอร์ทนะครับ เพื่อที่ เอฟ ซี จะได้มาแบบมาเช่ามาศึกษาวัฒนธรรมที่บ้านโนนหอมกัน จะได้พา เอฟ ซี เที่ยวนะครับผม อ่า นะครับผมนี่ครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านเยอะอยู่นะ แต่เราต้องทำความรู้จักกันก่อน เพราะเรายังไม่รู้จักใครนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับผมผมช่องครัวชัยชาแนลนะครับผมวันนี้มาวอนขอฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับแล้วก็น้องเอ็มสตูดิโอนะครับที่มาโนนหอมนะครับมาแล้วมาทำให้คุณชัยรู้จักช่อง YouTube แล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาติดตามนะครับโนนหอมนะครับเป็นยังไงอยากให้มาอยากให้มาครับผมขอบคุณครับ